โลกแม่ไกอาหรือโลกแม่ธรณีคุณเป็นลูกของมดลูกของฉัน ลูกที่รักในครรภ์ของฉัน ฉันคือโลกแม่ไกอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้หลายคนคิดว่าฉันกำลังลงโทษคนที่ฉันรักมากฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อพิสูจน์ตัวเองหรือขอคำขอโทษหรือขอการให้อภัยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวของฉัน กระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์โลกไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายดูขนาดร่างกายของฉันสิคุณตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับฉันตามสัดส่วนแล้วอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในตัวฉันมันจะส่งผลกระทบต่อคุณอย่างมากเพราะขนาดของฉันมันไม่มีทางอื่นเลย ฉันหวังว่าฉันจะสามารถเดินทางเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์นี้ได้โดยไม่ต้องขยับเม็ดทรายแม้แต่เม็ดเดียวฉันหวังว่าฉันจะไม่ต้องแปลงพลังงานเชิงลบทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของฉัน ฉันหวังว่าฉันจะไม่ต้องรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากไฟป่าบนผิวหนังหรือพิษของน้ำท่วมฉันหวังว่าฉันจะไม่ต้องทนกับกลิ่นเหม็นควันพิษที่ปล่อยออกมาในอากาศฉันหวังว่าสิ่งมีชีวิตที่ฉันรักมากจะดูแลฉันเหมือนที่ฉันดูแลพวกเขา ใช่ฉันห่วงใยคุณแต่ละคนฉันจัดหาอาหารน้ำและอากาศทั้งหมดนี้ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณอย่างสมบูรณ์แบบแต่สิ่งที่คุณทำบนพื้นผิวของฉันและในส่วนลึกของฉันนั้นมันได้ก่อให้เกิดอันตรายขึ้นอย่างมากต่อความสมดุลที่ฉันเคยมีฉันไม่ได้ลงโทษใครฉันไม่ได้ทำร้ายใคร ทุกการกระทำของคุณนั้นต่างหากที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาและปฏิกิริยาเหล่านี้เองที่นำมาซึ่งความเจ็บปวดและทุกสิ่งที่คุณมองว่าไม่ดีฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ฉันจำเป็นต้องแปลงพลังงานเชิงลบที่คุณได้ใส่ไว้ในส่วนลึกของฉันโดยการแปรเปลี่ยนพลังแห่งสงครามแปรเปลี่ยนพลังแห่งการฆ่าทำลายล้างกันการเสียสละที่คุณกระทำต่อร่างกายของฉัน เมื่อฉันแปลงพลังงานเหล่านี้ฉันจะได้รับพลังสำหรับการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ฉันไม่สามารถขึ้นไปโดยไม่แปลงร่างพวกมันได้ กระบวนการนี้มันไม่สามารถย้อนกลับได้มันไม่สามารถหยุดได้มันไม่มีสารหรือยาแก้พิษใดๆที่จะหยุดยั้งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของข้าพเจ้าได้เพราะได้รับแต่งตั้งและคำสั่งจากพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดา มารดา พวกคุณแต่ละคนจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ทั้งทางตรงและทางอ้อมตามทางเลือกของคุณเองฉันรักเท้าทุกคู่ของคุณที่เดินบนร่างกายของฉันและมนุษย์ทุกคนที่เหยียบย่ำบนผิวหนังของฉัน หลายคนอาจคิดเป็นอย่างอื่นแต่ฉันรู้ถึงพลังของแต่ละคนฉันรู้ว่าคุณคิดอย่างไรฉันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรเพราะพวกคุณทุกคนเป็นลูกในครรภ์ของฉัน คุณมีองค์ประกอบทั้งหมดที่ฉันมีซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงปรับตัวเข้ากับโลกใบนี้ได้เป็นอย่างดีมิฉะนั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์คงจะพินาศไปนานแล้วเนื่องจากอาหารไม่เหมาะกับมัน คุณได้พบวิธีอื่นมากมายในการเลี้ยงดูตัวเองและตอนนี้คุณก็รับผลที่ตามมาคุณได้วางยาพิษให้กับพืชที่สมบูรณ์ซึ่งฉันได้สร้างไว้เพื่อที่พวกมันจะไม่เน่าเปื่อยและสามารถอยู่ได้นานขึ้นหรือเติบโตเร็วขึ้นในการเก็บเกี่ยวของคุณทั้งหมดนี้มันจึงส่งผลต่อร่างกายของคุณเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาหารที่ฉันสร้างขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เหมือนกับว่าอาหารแต่ละอย่างนั้นมันมีกุญแจอยู่และร่างกายของคุณก็ถือกุญแจไว้เมื่อพวกมันเชื่อมต่อกันพลังงานบริสุทธิ์ของอาหารนั้นจะถูกส่งต่อไปยังร่างกายของคุณทำให้เกิดความสมดุลและสุขภาพที่ดี เมื่อคุณล็อกกุญแจมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงกุญแจของคุณไม่พอดีอีกต่อไปเหมือนกับว่าคุณกินอาหารแต่มันไม่ได้ทำอะไรกับร่างกายของคุณเลยมันออกทางเดียวกับที่มันเข้ามา ความสมดุลและสุขภาพนั้นอยู่ที่ไหนนะหรือมันไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะคุณกำลังวางยาพิษตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นลูกในท้องของฉันอย่าตำหนิฉันในเรื่องใดๆเลยเมื่อคุณนั้นเป็นคนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วคุณทำทุกอย่างเพื่อทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นตามความคิดของคุณไม่ว่าความง่ายนั้นจะทำให้เกิดความไม่สมดุลและโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นจริงหรือไม่ น่าเสียดายที่นี่เพราะมันคือสิ่งที่คุณมีในวันนี้ แต่ทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงเมื่อข้าพเจ้ายกระดับขึ้นไปร่างกายของข้าพเจ้าจะผลิตแต่อาหารที่บริสุทธิ์ที่ไม่เจือปนไม่ปรุงแต่งสารพิษและทุกสิ่งจะมีเวลาอันเหมาะสมที่จะเติบโตแตกหน่อออกดอกและออกผลโดยไม่เร่งรีบโดยไม่มีการปรุงแต่ง น่าเสียดายที่ฉันต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่คุณกินหรือดื่มในวันนี้ที่มันบริสุทธิ์ยกเว้นถ้าคุณดื่มน้ำที่มาจากแหล่งธรรมชาติและกินอาหารจากสถานที่ที่มนุษย์ไม่ได้แตะต้องใส่สารพิษโดยทานอาหารที่มาจากพลังงานของโลกที่เติบโตตามธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้คุณสามารถบริโภคได้โดยไม่มีข้อจำกัดจริงๆเพราะมันมีพลังแห่งแสงสว่างและความรักของฉัน เชื่อฉันเถอะลูกๆของฉันมันเจ็บปวดที่ต้องแปลงร่างมากมายแต่มันก็จำเป็นและมันจะดำเนินต่อไปจนจบเมื่อเข้าสู่มิติที่ห้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกที่เตรียมจะติดตามเราหรือคนที่ตามเรามาอยู่แล้วก็จะไปด้วยกัน แต่น่าเสียดายที่ส่วนอื่นๆและคนอื่นๆจะไม่อยู่บนโลกจนมิติที่สามของโลกใบนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำที่เป็นความทรงจำอันเลวร้ายในช่วงเวลาที่ความไม่สมดุลทั้งหมดถูกสร้างขึ้นและความรู้สึกด้านลบทั้งหมดนี้ถูกปล่อยออกมาจากผู้คน แต่ต้องขอบคุณความรักของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดา มารดาและการวิงวอนของหลายๆคนเราจึงสามารถเลื่อนมิติขึ้นไปได้และมันจะเป็นอย่างนั้น บัดนี้ดาวเคราะห์โลกดวงนี้จะยังคงสูงขึ้นต่อไปเพราะมีเพียงผู้ที่รักพื้นดินที่พวกเขาเดินเหยียบอย่างแท้จริงและไม่มีเงื่อนไขเท่านั้นที่จะยังคงอยู่บนพื้นผิวของมัน ผ่านวาเนียโรดริเกส แปลโดยบูสเด